คือ เราน่าจะคุ้นเคยกับการชมคนอื่น หรือไม่ก็ได้รับคำชมกันมาบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นเรื่องปกติในชีวิตเลย
คำว่าเก่งมากทำได้ดีอะไรแบบนี้ แต่ผมว่ามันมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจนะ คือทำไมคำชมบางคำเราฟังแล้วก็ ยิ้มลิ้มแล้วก็ลืม
อืม
แต่บางคำชมเนี่ยโอ้โห มันกลับฝังอยู่ในใจเราไปอีกนานเลย
ใช่เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เราได้แหล่งข้อมูลเป็นคลิปสั้นๆ ที่พูดถึงเทคนิคการชม 3 ขั้นตอน ซึ่งดูเผินๆเหมือนจะง่ายๆนะครับ แต่เป้าหมายของเราวันนี้คือ เราจะมาวิเคราะห์กันให้ลึกไปกว่านั้น ว่าเบื้องหลังโครงสร้างนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วจะทำยังไงให้คำชมของเรามันส่งพลังขึ้นมาได้จริง
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะคำชมทั่วๆไปมันเหมือน แบบว่าเหมือนน้ำตาลก้อน ให้ความหวานแป๊บเดียวแล้วก็หายไป
ๆ ครับครับ
แต่คำชมที่มีโครงสร้างที่ดีเนี่ย มันเหมือนการให้สารอาหารที่บำรุงความรู้สึกมีคุณค่าในระยะยาวเลยนะคะ
โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ
มันเปลี่ยนคนฟังจากแค่ คนทำงานเสร็จ ให้กลายเป็นคนที่มีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จ ซึ่งความรู้สึกมันต่างกันคนละขั้วเลยค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะโครงสร้างนี้กันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกสุดที่แหล่งข้อมูลเขาพูดถึงเนี่ย คือให้ชมการกระทำที่มันเฉพาะเจาะจงอะครับ
อืม ไม่ใช่ชมแบบกว้างๆเหวี่ยงแห
ใช่เลย เลิกพูดว่าคุณทำงานดีนะ แต่ให้ระบุไปเลยว่าเขาทำอะไรที่มันดี อย่างในคลิปเขายกตัวอย่างพนักงานชื่อคุณโจไว้ชัดมาก สมมุติว่าเขาทำงานให้ลูกค้าเสร็จทันเวลา พอดีเป๊ะ ทั้งที่คือได้โจทย์มาแบบกระชั้นชิดมาก
ค่ะ สถานการณ์กดดันเลย
ใช่ครับ แทนที่เราจะพูดแค่ว่าขอบคุณมากคุณโจเก่งมาก เทคนิคนี้เขาแนะนำให้พูดว่า ขอบคุณคุณโจมากนะครับ ที่ตั้งใจทำงานชิ้นนี้ภายใต้เวลาที่จำกัดมากๆ จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
อ๋อ
คือมันชัดเลยว่าเราเห็นนะว่าความท้าทายคือเวลา และผลลัพธ์คืองานสำเร็จ
การระบุให้ชัดเจนแบบนี้มันสร้างความแตกต่างได้มหาศาลเลยนะคะ
ยังไงล่ะครับ
ในทางจิตวิทยาแล้วเนี่ย มันเหมือนการส่งสัญญาณว่า ฉันใส่ใจนะ แล้วก็ฉันสังเกตเห็น ไม่ใช่แค่พูดไปตามมารยาท
อ่า
มันทำให้คำชมดูจริงใจขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพราะมันแสดงว่าคนชมต้องใช้ความพยายามมองหารายละเอียดจริง ๆ ไม่ใช่พูดลอย
ประเด็นเรื่องความจริงใจนี่สำคัญเลยครับ แต่ผมก็มีคำถามนะ
ๆ ค่ะ
คือถ้าเราใช้โครงสร้างแบบนี้เป๊ะๆตลอดเวลาเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าฟังดูเหมือนหุ่นยนต์หรือเปล่าครับ
อืม
เหมือนหัวหน้าที่ไปเข้าคอร์สวิธีชมลูกน้องมา แล้วก็กลับมาท่องสคริปต์ให้ฟัง มันจะกลายเป็นผลตรงข้ามไหม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือกับดักที่สำคัญที่สุดของเทคนิคนี้เลย
ครับ
โครงสร้าง 3 ขั้นตอนนี้มันเป็นแค่เครื่องมือค่ะ ไม่ใช่บทพูด หัวใจของมันคือความตั้งใจที่จริงใจ
เจตนาต้องมาก่อน
ถูกต้องค่ะ ถ้าหัวหน้าได้รู้สึกขอบคุณจริง ๆ แต่แค่ท่องมาพูดเนี่ย ลูกน้องจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่านี่คือการแสดง
ครับ
แล้วคำชมนั้นมันจะน่าอึดอัด หรือแย่กว่านั้นคือรู้สึกเหมือนกำลังโดนควบคุมอยู่
เข้าใจเลยครับ คือเจตนาต้องหน้าก่อนเทคนิคเสมอ
ใช่เลยค่ะ ก่อนจะใช้โครงสร้างนี้คำถามแรกที่ต้องถามตัวเองคือ เรารู้สึกขอบคุณการกระทำของเขาจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าใช่ โครงสร้างนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีมากในการสื่อสารความรู้สึกนั้นออกไปให้ชัดเจนที่สุด
แล้วถ้าเป็นงานที่ไม่ใช่สายการผลิตล่ะครับ อย่างงานครีเอทีฟสมมุติเป็นดีไซเนอร์ที่คิดคอนเซปต์จริง ๆ ออกมาได้ เราจะชมการกระทำที่เฉพาะเจาะจงของเขายังไงดีครับ
นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ แทนที่จะชมผลลัพธ์ปลายทางว่าออกแบบสวยดี ซึ่งมันกว้างไป
ครับ
เราอาจจะเจาะจงไปที่กระบวนการคิดของเขาแทน
อ๋อ
เช่น พี่ชอบวิธีที่คุณเชื่อมโยงไอเดีย A กับ B มากเลยนะ มันเป็นมุมมองที่สดใหม่ที่ไม่มีใครนึกถึงมาก่อน
ครับ ครับ
หรือการที่คุณเลือกใช้คู่สีนี้มันกล้าหาญมาก และมันทำให้ข้อความที่เราต้องการสื่อมันโดดเด่นขึ้นมาจริง ๆ แบบนี้จะทำให้เขารู้ว่าเราเห็นคุณค่าในความคิดของเขา ไม่ใช่แค่ผลงานที่สวย
โห อันเนี้ยเห็นภาพชัดเลยครับ คือการระบุการกระทำที่ชัดเจนเนี่ย มันทำให้คำชมมีน้ำหนักขึ้นจริง ๆ ด้วย แต่ผมก็ยังรู้สึกว่า มันอาจจะยังไม่พอหรือเปล่า
ค่ะ
คือการบอกว่าเขาทำอะไรดี มันก็ทำให้รู้สึกดีนะ แต่มันจะสร้างแรงจูงใจให้เขาอยากทำอีกในระยะยาวได้จริง ๆ เหรอ หรือมันต้องมีอะไรมากกว่านั้น
คำถามนั้นนำเราไปสู่ขั้นตอนที่ 2 ได้อย่างพอดีเลยค่ะ
เอาเหรอครับ
เพราะหลังจากที่เรารับรู้การกระทำของเขาแล้ว ขั้นต่อไปคือการบอกให้เขารู้ว่า การกระทำนั้นมันสร้างผลกระทบหรือ Impact ที่ดีอย่างไรบ้าง นี่คือการตอบคำถาม แล้วยังไงต่อ หรือ so what ที่อยู่ในใจของทุกคนนั่นแหละค่ะ
โอเค กลับมาที่คุณโจอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราบอกว่าขอบคุณที่ทำงานเสร็จทันเวลาที่จำกัด
ค่ะ
เราก็ต่อด้วยขั้นตอนที่ 2 คือบอกผลกระทบ เช่น การที่คุณโจทำงานนี้เสร็จทันเวลามันสำคัญมากเลยนะ เพราะมันทำให้ลูกค้าของเราไม่เสียงาน
อืม
และที่สำคัญคือช่วยให้บริษัทเราประหยัดค่าปรับจากการยกเลิกสัญญาไปได้เยอะเลย
ใช่เลยค่ะ ขั้นตอนนี้คือการเชื่อมจุดระหว่างการกระทำของคนหนึ่งคนกับภาพที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
มันทำให้พนักงานเห็นว่าตัวเองไม่ได้เป็นแค่ฟันเฟืองตัวเล็กๆ ที่ทำงานไปวันๆ แต่สิ่งที่เขาทำมันส่งผลโดยตรงต่อความสำเร็จของลูกค้า หรือแม้กระทั่งสถานะการเงินของบริษัทเลย มันคือการเติมความหมายให้กับงานของเขาค่ะ
ผมเคยมีประสบการณ์ตรงเลยครับเรื่องนี้
หรอคะ
สมัยทำงานใหม่ๆ เคยทำงานชิ้นหนึ่งเสร็จ หัวหน้าเดินมาตบไหล่และบอกทำดีมาก ตอนนั้นก็ดีใจนะครับ แต่พอเดินกลับมาที่โต๊ะ ความรู้สึกมันก็หายไปแล้ว
อืม
แต่มีอีกครั้งหนึ่งกับหัวหน้าอีกคน เขาเดินมาแล้วพูดว่า โปรเจกต์ที่คุณทำเมื่อวานน่ะวันนี้เราเอาไปเสนอให้ลูกค้าดู เขาชอบมากจนตัดสินใจเซ็นสัญญากับเราเลยนะ ขอบคุณมาก
โอ้โห
ความรู้สึกมันต่างกันลิบลับเลยครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่า แบบว่างานของเรามันมีความหมายจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จๆไป
นั่นเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ
ครับ
มาแสดงให้เห็นเลยว่าการบอกผลกระทบมันเปลี่ยนคำชมธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นการยอมรับในคุณค่าหรือ validation ที่สร้างความผูกพันกับองค์กรได้จริง
พอเห็นภาพเลยครับว่าการเชื่อมโยงกับการกระทำและผลกระทบนี่มันทรงพลังมาก ซึ่งเอาจริงๆนะครับ แค่ 2 ขั้นตอนนี้ก็ดูเหมือนจะสมบูรณ์แล้วนะ
ๆ ค่ะ
แต่ในแหล่งข้อมูลยังมีขั้นตอนที่ 3 อีกทำไมมันถึงยังไม่พอครับ การเชื่อมโยงกับคุณค่าขององค์กรที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอครับ ฟังดูแล้วมันจะcorporate ไปหน่อยไหม
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ และเชื่อว่าหลายคนก็คงคิดแบบนั้น
ครับ
และต้องยอมรับนะคะว่าถ้าคุณค่าองค์กรที่ว่ามันเป็นแค่คำสวยๆ ที่ติดไว้บนผนัง แต่ไม่มีใครทำตามจริง ๆ การพูดถึงมันในคำชมอาจจะให้ผลเสียด้วยซ้ำไป
อ่า นั่นคือความเสี่ยงสินะครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันจะฟังดูเสแสร้งแล้วก็ตอกย้ำว่าองค์กรนี้มันแบบว่าไม่จริงใจ
ครับ
แต่ในทางกลับกัน ถ้าองค์กรมีคุณค่าที่ยึดถือและปฏิบัติกันจริง ๆ นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนี้จะกลายเป็นขั้นตอนที่ทรงพลังที่สุดเลย มันคือการยกระดับพนักงานคนนั้นจากคนทำงานดี ให้กลายเป็นต้นแบบหรือ role model ของวัฒนธรรมองค์กรเลยทีเดียว
ขอยกตัวอย่างคุณโจอีกทีนะครับ สมมติว่าหนึ่งในคุณค่าหลักขององค์กรคือ การรักษาคำมั่นสัญญาที่มีต่อลูกค้า หรือ commitment
ค่ะ
หลังจากที่เราชมการกระทำบอกผลกระทบ
อืม
แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยการพูดว่า สิ่งที่คุณโจทำในวันนี้ คือตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมที่สุดของการยึดมั่นในคุณค่าเรื่อง commitment ที่พวกเราทุกคนในองค์กรยึดถือร่วมกันแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ประโยคสุดท้ายนั้นมันไม่ได้เป็นแค่คำชมคุณโจคนเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นการสื่อสารไปถึงทุกคนที่ได้ยินว่า นี่แหละคือตัวตนของเรา นี่คือสิ่งที่เราให้คุณค่า
อ่า
ในแหล่งข้อมูลเขาใช้คำว่าพนักงานคนนั้นจะกลายเป็นเหมือน brand ambassador ของคุณค่านั้นๆ ไปเลย
โห
ซึ่งเป้าหมายที่ลึกซึ้งของการชมในเชิงกลยุทธ์ ก็คือการส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมนั้นซ้ำอีก การเชื่อมโยงการกระทำเข้ากับคุณค่าองค์กร จึงเป็นการฝังพฤติกรรมดีๆ ลงไปในรากของวัฒนธรรมองค์กรเลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยครับ มันไม่ใช่การชมเพื่อเอาใจ แต่เป็นการชมเพื่อสร้างวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ
มันคือการบอกว่า สิ่งที่คุณทำมันไม่ได้ดีแค่สำหรับตัวคุณนะ แต่มันดีสำหรับเราทุกคน เพราะมันสะท้อนถึงสิ่งที่เราเชื่อมั่นร่วมกัน
แม่นยำมากค่ะ มันเปลี่ยนคำชมจากเรื่องส่วนตัวระหว่างคนสองคน ให้กลายเป็นการเฉลิมฉลองตัวตนขององค์กร ผ่านการกระทำของพนักงานคนหนึ่ง
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ถ้าให้ผมลองสรุปภาพรวมดูนะครับ โครงสร้างการชม 3 ขั้นตอนนี้มันเหมือนการเล่าเรื่องสั้น ๆ ที่สมบูรณ์ในตัวเองเลย
อืน่าสนใจค่ะ ยังไงคะ
คือบทที่ 1 ฉันเห็นนะว่าคุณทำอะไรที่ยอดเยี่ยม
Action
ครับ
ต่อด้วยบทที่ 2 และนี่คือผลลัพธ์ดีๆ ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของคุณ
Impact แล้วก็ปิดท้ายด้วยบทที่ 3 สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น มันคือภาพสะท้อนตัวตน และสิ่งที่เรายึดมั่นร่วมกัน values มันครบวงจรมากจริง ๆ ครับ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ มันคือการเปลี่ยนคำชมที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป ให้กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างและตอกย้ำวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง
ครับ
มันไม่ใช่แค่ทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกดี แต่มันกำลังบอกทิศทางกับทุกคนในทีมว่า พฤติกรรมแบบนี้แหละคือสิ่งที่เราจะเฉลิมฉลอง และอยากเห็นมันเกิดขึ้นอีกในบ้านหลังนี้
ยอดเยี่ยมมากครับ ถือว่าเป็นการเจาะลึกเทคนิคที่ดูเผินๆเหมือนจะง่าย แต่มีความลึกซึ้งซ่อนอยู่มหาศาลเลยทีเดียว ถ้าให้ทบทวนหัวใจของมันอีกครั้งก็คือ 1. ระบุการกระทำให้ชัดเจน
ค่ะ
2. บอกผลกระทบที่เกิดขึ้น และ 3. เชื่อมโยงเข้ากับคุณค่าร่วมกัน
ค่ะ และทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันมีประเด็นหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในใจ อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองนำไปขบคิดกันต่อ
ครับ
ตลอดการสนทนาของเราเรามองเทคนิคนี้ในบริบทขององค์กร คือหัวหน้าลูกน้อง
ครับ
แต่ถ้าเราลองถอดหมวกของการทำงานออกแล้วมองโครงสร้าง การกระทำผลกระทบคุณค่าร่วมนี้ในมิติอื่นของชีวิตล่ะคะ
อืม
เราจะนำมันไปปรับใช้กับการให้กำลังใจคนในครอบครัวได้ไหม แทนที่จะบอกลูกว่าเก่งมากลูก เราอาจจะลองพูดว่า พ่อเห็นนะ ว่าลูกพยายามทำการบ้านข้อยากข้อนั้นตั้งนานโดยไม่ยอมแพ้ action การที่ลูกสู้จนทำมันสำเร็จได้ด้วยตัวเอง มันจะทำให้ลูกมั่นใจมากขึ้นเวลาเจอโจทย์ยากๆในอนาคต Impact และมันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากในการใช้ชีวิต value
โอ้
มันจะสร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างไปอย่างไร หรือแม้กระทั่งกับเพื่อนกับคนรัก และที่น่าสนใจที่สุดคือ ถ้าเราลองนำโครงสร้างนี้มาใช้พูดกับตัวเองล่ะคะ
กับตัวเอง
ใช่ค่ะ ในวันที่เรารู้สึกท้อแท้ แทนที่จะตำหนิตัวเอง เราจะให้กำลังใจตัวเองอย่างมีโครงสร้างได้ไหม เช่น วันนี้ฉันลุกไปออกกำลังกายได้ทั้งที่เหนื่อยมาก Action มันทำให้ตลอดทั้งวัน ฉันรู้สึกสดชื่นและมีพลังมากขึ้น Impact และมันคือการตอกย้ำว่าฉันรักและใส่ใจในสุขภาพของตัวเอง การเปลี่ยนบทสนทนาภายในของเราด้วยวิธีนี้ จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายจากข้างในได้อย่างไรบ้าง นี่เป็นคำถามที่น่าเก็บไปสำรวจต่อมากเลยค่ะ